พอปรากฏว่ากองทัพมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งผิดปกติ จากจะยึด กลับกลายเป็นให้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะก็เปลี่ยนท่าทีฮะสังเกตเห็นรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะฮะใส่ตราสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ในขณะที่คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะเศรษฐาทวีสินทั้งที่เป็นวันอังคารก็ใส่เสื้อเหลืองประชุมคณะรัฐมนตรี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นร้อนๆก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษิณชินวัตรนะครับที่ฮุนเซนก็เดินทางมาเยี่ยมทักษิณที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็มีการมองว่ายิ่งลักษณ์กำลังจะกลับมา
ครับก็มีการเรียกร้องกันนะครับตอนที่ ทักษิณถูกพิจารณาพิพากษาไปนะครับหลายฝ่ายก็ไม่เห็นด้วย กับคำพิพากษาหลายฝ่ายก็เห็นด้วย นะครับแต่ถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยก็เรียกร้องให้ท่านกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อเดือนสิงหาท่านกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า ก็ท่านกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ท่านกลับเข้ามาแล้ว กรมราชทัณฑ์เองก็มีการตรวจสอบโรงพยาบาลตำรวจเองก็มีการตรวจสอบการพิธีการของรัฐสภาก็เข้าไปตรวจสอบ นะครับกระทรวงยุติธรรมก็มีมาตรฐานในการตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตอนที่ท่านถูกพิพากษาไปก็เราก็เชื่อในระบบอยู่แล้ววันนี้ท่านเข้าสู่กระบวนการในการที่ จะ รับโทษแล้วก็ได้รับการ ยกเว้นเพราะว่าเหตุผล1 2 3 4 5ซึ่งก็เป็นกฎหมายที่เขียนไว้อยู่แล้ว นะครับวันนี้เราจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันทุกวันหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบแต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ก็ ต่างคนก็มีความมันก็เป็นการเห็นต่างกันเท่านั้นแหละครับนะครับเราอยู่ในสังคมนี้ก็เห็นต่างกันนะครับในเรื่องก็คงไม่มีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำอยู่เลยด้วยก็คงมีเห็นด้วยกับสิ่งที่เรา ไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออยู่ร่วมกันมากกว่าเราอยู่ร่วมกันด้วยอะไรครับ ด้วยกฎหมาย นะครับวันนี้นี่เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องสำคัญถ้าเกิดกระบวนการที่ท่านถูกพักโทษเป็นไปตามกฎหมายแล้ว นะครับ ผมว่าเราเดินหน้าไปข้างหน้าดีกว่า
และคุณยิ่งลักษณ์เขารู้สึกเอ้ยเราต้องแคร์ความรู้สึกประชาชนเข้ามาตอนมีภาพใส่ชุดนักโทษตอนหลังเงียบไปเลยว่าคนไทยก็ให้อภัยได้นะแต่บังเอิญมันเป็นความผิดพลาดที่คุณทักษิณเหิมเกริมตั้งปุ๊บมันเป็นภาพจำไปแล้ว
โอ้แล้วคุณยิ่งลักษณ์จะยอมใส่ชุดนักโทษเหรอครับคุณหมอ
ก็เป็นเรื่องของเขาเองผมที่บอกแล้วว่าสุดท้ายคุณก็ชั่งใจความรู้สึกของประชาชนคนไทยถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการจะเหิมเกริมแล้วมาป่วยเลยเหมือนเดิมแล้วทำในรูปแบบนี้ผมว่าคุณเรียกแขกคุณสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเพราะแค่นี้กระบวนการยุติธรรมของประเทศคือคนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าดีลลับที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมที่มันถูกทำลายผลตี้ไปเนี่ยมันคุ้มไหมเริ่มมีคนตั้งคำถามนี้ขึ้นมาแล้วนะ
ครับ
คุณทำลายกระบวนการยุติธรรมในช่วง180 วันซะจนเละหมดแล้วนะ
อืม
ความเชื่อมั่นศรัทธามันหายไปเลย
และรวมกระทั่งตัวนายกยิ่งลักษณ์ ที่จะเดินทางกลับมาถัดจากนี้ไปคือคดีของนายกยิ่งลักษณ์ในศาลฎีกาภายในคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันที่ 4 มีนา
ครับ
ซึ่งโดยหลักเนี่ยอ่านวันนั้นเลยก็ได้หรือว่าเมื่อจำเลยไม่ปรากฏตัวเพราะว่าอย่างไรนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่ปรากฏตัวอยู่แล้วก็อาจจะเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งเพราะว่าคดีนี้มีบุคคลอื่นด้วยนะครับก็ตกลงวันที่ 4 เมษายนและก็ของนายกทักษิณอัยการก็นัด 10 เมษายนมันเกี่ยวข้องเรื่องการดิวการอยู่หรือไปของคุณเศรษฐาว่า ถ้าไปตามกำหนดดิวเดิมเนี่ยเรื่องราวมันก็เดินไปตามนั้นแต่ว่าถ้าเบี้ยวดิวเราคงจะเห็นร่องรอยในเดือนเมษาอย่างชัดเจนอยู่แล้วกลับประเทศไทยอย่างไรโดยไม่ต้องติดคุกทั้งวันถ้าไม่ดิวทำได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน่วยงานก็ตามอะไรก็ตามนั้น ถ้าไม่มีเรื่องดิวข้อตกลงกันมาเนี่ยมันไม่มีใครกล้าเนี่ยนะครับและตัวนายกทักษิณก็ไม่กล้าที่จะกลับ
อืม
วันนั้นเนี่ยนะครับแพ้เลือกตั้งนะครับมันมีอะไรจะไปต่อรองอะไรกันบ้างแต่เขาให้เป็นแต่ไม่ได้ใช้งบประมาณได้กลับบ้านนะครับ
อืม
ก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือส่วนที่ได้ดิวเนี่ยมันมีได้มันก็มีเสีย ผมก็เชื่อว่าในเดือนหน้าคงจะเห็นในส่วนที่เสีย
อืม
เพราะว่าได้ครบไปแล้วแต่ว่าส่วนที่เสียยังไม่ได้เสียเท่านั้น
ในมุมมองของพี่ตู่คิดว่าสุดท้ายคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับไหมครับ
อย่างไรเนี่ยนะครับเป็นความปรารถนาต้องการกลับอยู่แล้วแต่ก็ต้องดูขั้นตอนถัดจากนี้ไปว่าถ้าทุกอย่างยังเป็นไปตามที่ผมบอกว่า ตั้งแต่ดิวแรกเนี่ยนะครับยังเดินตามดิวอยู่ก็จะได้กลับตาม
นักโทษทางการเมืองคนอื่นนะครับโดยเฉพาะในคดี1-2เช่นคุณอานนท์นำพาหรือว่าอากงอัมพลอะไรเงี้ยในมุมมองของพรรคก้าวไกลหรือทางหัวหน้าพรรคเองรู้สึกว่ามันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันเองอย่างไรครับใน2กรณีเนี่ย
อ๋อแตกต่างกันแน่นอนก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นยิ่งเป็นการตอกย้ำ นะครับการเลือกปฏิบัติในทางกฎหมาย นะครับ เป็นการตอกย้ำระบบนิติรัฐที่รัฐบาลบอกว่าจะทำให้มันเข้มแข็งแต่ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำลายความเชื่อมั่นเชื่อถือของสังคมว่า รัฐบาลไม่ได้มีทิศทางที่จะทำให้เกิด ระบบนิติรัฐที่เข้มแข็งเลยแต่เป็นระบบนิติรัฐแบบอภิสิทธิชน นะครับซึ่งไปซ้ำเติมปัญหาที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งทางการเมืองในรอบเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ย แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น
ความคืบหน้าของกรรมาธิการนิรโทษกรรมเนี่ยจะมีการหยิบยกประเด็นของคุณทักษิณเข้าไปเป็นกรณีศึกษาในกรรมาธิการได้ไหมครับ
ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเรื่องคุณทักษิณเนี่ย ถ้าเอางี้นะครับ จุดมุ่งหมายของการนิรโทษกรรมควรจะ ครอบคลุมคดีความ ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมือง เกี่ยวเนื่องจากความขัดแย้งทางการเมืองนะครับหรือมีเหตุจูงใจทางการเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคดีความใดๆก็ตามของคุณทักษิณ ถ้ามันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ควรจะรับพิจารณานะครับไม่ได้ตั้งต้นจาก บุคคลนะครับ
วันนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยได้มาเฉลยเรียบร้อยแล้วครับว่าการเจ็บป่วยของนักโทษชายทักษิณตามภาพที่การใส่ปลอกคออ่อนและการใช้อาร์มสลิง มันเป็นการบ่งชี้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตนะผมย้ำนะเป็นการบ่งชี้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤต ลำพังการใส่ปลอกคออ่อนนี่อันนี้ไม่เป็นไร คุณอ้างว่าเป็นโรคกระดูกคอเสื่อมก็เป็นไป ซึ่งเป็นหนักเป็นน้อยก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคคุณก็รักษา ในส่วนของการใส่อาร์มสลิง ที่โฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่าเป็นโรคเอ็นเปื่อย ย้ำนะครับโรคเอ็นเปื่อยไม่มีนะครับพี่น้องมีแต่เอ็นอักเสบหรืออาจจะเป็นพังผืดที่เอ็นซึ่งน่าจะเป็นบริเวณหัวไหล่ ซึ่งสอดคล้องกับการที่อุ๊งอิ๊งได้เคยพูดผ่านสื่อไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 66 ที่ผ่านมา ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะ การผ่าตัดเรื่องเอ็นอักเสบหรือพังผืดที่เอ็นเนี่ย ด้วยหลักทางการแพทย์เขาเรียกว่าเป็นการผ่าตัดแบบ elective หรือเป็นการผ่าตัดแบบนัดผ่า การผ่าตัดแบบนัดผ่านั่นเท่ากับว่า คนไข้รายนี้ต้องไม่มีอาการวิกฤต เขาถึงจะผ่าตัดให้และผมสันนิษฐานว่าการที่บอกว่าเจาะรู4รูนั่นแหละก็คือการใช้กล้อง ดังนั้นการผ่าตัด เรื่องเอ็นที่หัวไหล่เท่ากับว่านักโทษชายคนนี้ไม่ได้มีอาการวิกฤตเขาถึงจะผ่าให้ คำถามถามว่าถ้าไม่มีอาการวิกฤตและทำไมจะต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนานถึง180วัน คำแถลงของโฆษกพรรคเพื่อไทยที่พยายามที่จะแก้ต่าง ตามภาพที่เห็นยิ่งเป็นการตอกย้ำจริงๆว่าไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตเขาถึงมีการผ่าตัดแบบเจาะรูหรือผ่าตัดแบบ elective หรือผ่าตัดที่เรียกว่านัดผู้ป่วยมาผ่า งั้นท่านก็กำลังใช้อภิสิทธิ์เอื้อนักโทษคนนี้จริงๆยอมรับมาเถอะว่าท่านกำลังใช้อภิสิทธิ์เพื่อเอื้อนักโทษคนนี้จริงๆเพราะไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตที่จะต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจนานถึง180วันตามที่เป็นภาพที่ปรากฏออกมาครับ
การวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างๆที่บอกว่ายิ่งลักษณ์กำลังจะกลับมานะครับดีลลับกำลังเกิดขึ้น ถ้าดีลลับเป็นไปตามเป้าหมายก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็จะออกไปภายในวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2567
นะครับก็เป็นการส่งสัญญาณภาษากาย เรื่องการดิวด้วยนะ เพราะเนี่ยนะครับว่าเมื่อการแสดงออกอย่างนี้ว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามดิวอยู่นะ เพียงแต่ว่าคู่ดิวเขาเนี่ย ก็ป้องกัน ของการผิดพลาดเรื่องการดิวเหมือนกัน เมื่อวานนี้อัยการได้นัดหมาย เรื่องฟังคำสั่งเนี่ย วันที่10 เมษายน
คดี112
ในคดี112ซึ่งปกติเนี่ยนะครับในคดี112ก็เงินประกันตัวไม่น่าจะสูงถึง 500,000 นะปกติแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเมื่อวานวงเงินประกันนี่ก็สูงแต่ว่าไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือวัน10 เมษายนที่ผมบอกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงก่อนสงกรานต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการล็อกท้ายไว้วันที่10 เมษายนนี่เผื่อเหลือเผื่อขาด
ยังไงฮะ
ก็คือหมายความว่าถ้ามีการเบี้ยวดิว นะครับดิวที่ว่าอย่างไรเศรษฐาทวีสินต้องไป เพราะเนี่ยนะครับอย่าอธิบายเรื่องหลักรัฐศาสตร์เรื่องตรรกะเรื่องความถูกต้องดีงามไม่มีทั้งนั้น
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้ามันมีอย่างนั้นจริงเหตุการณ์22 สิงหาคมปี66เนี่ยนะครับตั้งแต่กลับบ้านไม่ติดคุกสักวันได้เป็นรัฐบาลนะครับด้วยจับมือกับคนที่ประกาศไม่จับมือมาทั้งสิ้นและสวที่มาจากพลเอกประยุทธ์ไปโหวตให้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่เกิดขึ้นจากการดิว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องคดี112ก็คาดท้ายไว้เพราะว่าสวจะหมดวาระ11 พฤษภา
ครับ
คดีของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองท่านนัดอ่านคำวินิจฉัยวันที่4 มีนา แต่เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในคดีที่มีจำเลยหลายคนเนี่ย ถ้าจำเลยคนใดคนหนึ่งไม่มาในปกติก็จะเลื่อนให้1ครั้ง นะครับ
ครับ
ซึ่งอ่านวันนั้นเลยก็ได้ เลื่อนก็ได้หรือถ้าเลื่อนไปก็1 เดือน4 เมษา 4 เมษา 10 เมษาแล้วก็สงกรานต์เนี่ย
แล้วก็จะมีนายกคนใหม่ที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะเป็นลุงป้อมเนี่ยที่อาจจะเป็นพีรพันธ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนแต่คราวนี้อุ๊งอิ๊งจะยังไม่เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่ฝั่งของทักษิณก็มีการดิ้นอย่างเต็มที่ นะครับให้ทางพรรคเพื่อไทยออกมาชี้แจงนะฮะเรื่องการป่วยของทักษิณ
ลองโควิดของท่านนั้น จะมีอาการเยอะมากเนื่องจากท่านเป็น ผู้ป่วยที่มีอายุ 70 กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการลองโควิดนั้นเป็นอาการหนึ่งที่รุมเร้า โรคของท่านอดีตนายกมาตลอดนะครับ จากที่มีภาพที่ท่านดามคอครับผมได้ คุยกับท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านนายกเองได้ เป็น โรคกระดูก คอเสื่อมครับ ซึ่งผลจากการทำ ตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจครับ ทางทำเขาเรียกว่า MRI นะครับ คุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจแนะนำให้ท่านนั้น เข้า รับการผ่าตัด นะครับซึ่งเป็นไปตามวัยนะครับแต่ท่าน นายกทักษิณนั้นขอให้ ออกมาก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปทำเนื่องจากว่าท่านมีหลายโรคที่รุมเร้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ภาพที่เห็นว่าท่านใส่ ที่ดามคอออกมาเนื่องจากว่าท่านมีโรค กระดูกคอเสื่อมนะครับส่วนการที่ท่าน คล้องแขนออกมานะครับผมได้สอบถามท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านอดีตนายกเป็น เรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยครับ นะครับซึ่งต้องได้รับการทำกายภาพหลังจากนี้ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง ถึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นสำหรับ ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับและแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ท่านหายช้าเนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลา6เดือนครับ ที่ท่านอยู่ที่ ภายใต้การดูแลของกรมราชทัณฑ์ที่โรงพยาบาลตำรวจ ท่านเองนั้นแทบไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยครับ ทำให้กล้ามเนื้อต่างๆก็จะร่วงโรยไปตามวัยเร็วกว่าคนที่สามารถออกกำลังกายได้ และท่าน ตอนที่ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ ท่านได้มีการผ่าตัด นะครับ เพื่อที่จะทำให้ เส้นเอ็นของท่านนั้นเข้าสู่สภาวะปกติ
เรื่องการป่วยของทักษิณโดยส่วนใหญ่แล้วก็คงเห็นแล้วล่ะนะครับว่าทักษิณเขาป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริง นะหุ้นส่วนก็พิจารณาเอาเองแล้วกันนะแต่ประเด็นที่เป็นประโยชน์กับชาติและไม่เป็นประโยชน์กับชาติเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่า การที่ฮุนเซนเดินทางมาพบทักษิณไม่ต้องแปลกใจฮะ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ทักษิณจะมาถึงประเทศไทยเนี่ย ปรากฏว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับ เขาได้จัดวันเกิดขึ้นมาทักษิณและก็ยิ่งลักษณ์เดินทางไปหาฮุนเซน ที่กัมพูชา นะครับแล้วก็เฉลิมฉลองกันไม่ต้องแปลกใจฮะฮุนเซนกับทักษิณและตระกูลชินวัตรเนี่ยเขาเป็นญาติกันนะฮะเพราะหลานของเขานั้นทำการแต่งงานกันนะฮะทำให้เขาดองกันเป็นญาติกันในขณะที่ก่อนหน้านี้นะทางน้องทักษิณคนหนึ่งก็ไปแต่งงานกับ น้องสาวของบุญราณี นะครับทำให้เขามีความสัมพันธ์กันมากขึ้นระหว่างรุ่นหลานที่แต่งงานกันระหว่างรุ่นน้องที่แต่งงานกัน นะแน่นอนฮะทักษิณก็มีความสัมพันธ์กับทางเขมรเป็นกรณีพิเศษหรือกัมพูชานี่แหละนะฮะเพราะมีการแต่งงานกับฮุนเซน นะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ประเด็นที่นักวิเคราะห์ได้มีการวิเคราะห์ว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยจะกลับมายังประเทศไทยเพราะว่าดูตัวอย่างของทักษิณมาแล้วต่อไปก็ดิวยิ่งลักษณ์สลับผมแล้วยิ่งลักษณ์ผมอยากให้กลับมานะกลับมาเลยฮะกลับมาไวๆนะจะทำเหมือนทักษิณก็ได้ นะถามว่ามีการดีลลับกันหรือเปล่าทราบว่าไม่มีการดีลลับอะไรกันนะฮะส่วนเศรษฐาทวีสินนะก็ยอมรับนะ ยอมรับอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเศรษฐาบอกก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายมาถึงก็เข้าโรงพยาบาลป่วยกระทันหันก็ดีเหมือนกันนะเข้ามาจบ มันจะได้จบๆสักทีนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า จากกรณีดีลับ ที่มีการพูดถึงกันนะฮะบอกว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีให้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามานั้น แต่ความจริงผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะมันอาจจะเป็นอย่างอื่นนะ แต่เวลาที่มีการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างๆนั้นใกล้เคียงว่าวันที่10 เมษายนนะมันก็ใกล้เคียงนะแต่ก็ยังไม่ถูกข้อเท็จจริงนะผมมองอย่างนั้นนะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐาทวีสินใส่เสื้อเหลืองคณะรัฐมนตรีทั้งหมดใส่เสื้อเหลืองในการประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งที่ ไม่ได้เป็นวันจันทร์เนี่ย เศรษฐาทวีสินหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวของเหล่าทัพต่างๆขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจ ปรากฏว่า นะฮะเศรษฐาก็นัดกินข้าวกับผบ.เหล่าทัพในขณะนัดกินข้าวกับผบ.เหล่าทัพจู่ๆเศรษฐาก็ไปตำรวจนะครับแล้วก็ จะไปให้ตำรวจคือสร้างแฟลตให้ตำรวจเลยแล้วจู่ๆก็ไปที่ เหล่าทัพ นะฮะที่อุดรก็โอ้จะสร้างแฟลตให้ก่อนหน้านั้นจะยึดอะไรฮะทรัพย์สินสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์สนามกอล์ฟ โรงแรมนะฮะปั๊มน้ำมันของกองทัพทั้งหมด นะแต่พอปรากฏว่ากองทัพมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งผิดปกติ จากจะยึด กลับกลายเป็นให้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะก็เปลี่ยนท่าทีฮะสังเกตเนี่ยรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะฮะใส่ตราสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ในขณะที่คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะเศรษฐาทวีสินทั้งที่เป็นวันอังคารก็ใส่เสื้อเหลืองประชุมคณะรัฐมนตรีจับตามองให้ดีฮะการเมืองไทยกำลังคึกครื้นสนุกสนานเกมกำลังเดินไว ในขณะที่กลุ่มส้ม กำลังถูกกวาดล้างจากฝั่งของแดง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่ ไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป